และนี่คือมะละกอฮอลแลนด์ที่เพาะด้วยเมล็ดในวันที่ ยี่สิบสอง นะครับทุกคนหลังจากได้น้ำจากมินิสปริงเกอร์ของเรานะครับ ตรงนี้นะครับที่ออกจากโซล่าเซลล์นะครับ ในช่วงช่วงบ่ายนะครับ จนกว่าแดดเขาจะหมดไปนะครับ ก็คือเปิดจนน้ำนองเลยนะครับ ทุกคน ก็ ต้นโตเร็วขึ้นนะครับ เออเขาชอบน้ำนะครับ ชอบชอบชื้นๆแต่ไม่แฉะนะครับ เราก็เลยเปิดให้มัน มันเป็นเหมือนฝนตกนะครับ โอ้ด้วยการใช้โซล่าเซลล์นะครับ พอแดดหมดก็หมดเลยครับ อ่าเนี่ยครับ เห็นไหมครับ ฝั่งที่มันโดนน้ำอ่ะทุกคน คือโซนเนี้ย โซนริมริมฝั่งมินิสปริงเกอร์อาจจะโดนน้ำนะใกล้ๆอ่ะ ไอ้ฝั่งนู้นนะไม่ค่อยโดนไกลๆอะครับ มันจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ก็คือผมผมไม่ได้ตักน้ำมาลดแล้วนะ ผมปล่อยมินิสปริงเกอร์ไว้อย่างนี้ นะครับ จากโซลาร์เซลล์โอ้โห นี่นะครับ ส่วนต้นนี้ใหญ่จริงๆ อ่ะ ดู เนี่ยครับทุกคน เห็นไหมครับ โซนที่โดนน้ำน่ะ อ่ะ ดูดูมินิสปริงเกอร์เนี่ย โซนที่โดนน้ำเยอะๆ คือตรงนี้เลยครับ ตรงนี้ ส่วนตรงเนี้ยโดนน้ำน้อยๆนะฮะ เนี่ยอยู่ในกระถางเดียวกันแท้ๆ โอ้ ใหญ่ขึ้นชัดเจนนะครับ ต่างกันชัดเจนนะครับทุกคน คือดินดี มีดิน มีปุ๋ย มีน้ำนะครับ น้ำถึงนะครับ ถึงแต่ไม่ท่วมนะครับ คือระบายน้ำได้ดีนะครับ เติบโตได้ดีมากเลยทุกคน นี่นะครับ สำหรับวันที่ ยี่สิบสอง ก็ประมาณนี้ครับ